อันสาธุชนทั้งหลายสำหรับวันนี้ก็มาปรารบกมันดาท่านพุทธบริษัทถึงบารมีที่สี่ความจริงเรื่องบารมีนี้อาตมาจะไม่พูดเป็นตอนทั้งสิบตอนก็เ,เสียเวลาเปล่าเพราะอะไรก็เพราะว่าบารมีแต่ละบ,บารมีเมื่อปฏิบัติแล้วก็ควบกันอยู่เสมอไป ก็สร้างความเข้าใจให้เกิดเกิดบรรดาท่านผู้ธบริษัทอยู่แล้วยามนี้เป็นยามเช้ามืดอย่าลืมว่าพระโยคาวัยจรท่านหลายจงอย่าทําตนเป็นคนนอนตื่นสายเช้ามืดไม่ตื่นหากว่าท่านไม่ตื่นเช้ามืดโดยเช้ามืดก็ตื่นขึ้นมาแล้วไม่ทํากิจสุขควรกสมณะวิสัย เอ็นจะตอบแกท่านได้ว่าท่านไม่ใช่สาวกขององค์สมเด็จพระจอมไตรบรมสศาสนาแล้วก็อย่าเป็นสาวกของใครก็เป็นเรื่องของท่านนี่ใา้คิดว่าท่านเป็นปรบโสดาบันไม่ได้ผู้เรื่องรบโสดาบันมาแล้วก็รู้สึกว่ายากเกินไปสําหรับบางท่านแต่หากว่าถ้ามีบาร,รมีทั้งสิบร,รายการครบถ้วนเต็มบริบูรณ์ ถึงปรมัตตบารมีเรื่องพระโสดาบันท่านก็จะเห็นว่าเล็กเกินไปไม่ใช่วิสัยขขงมันดาท่านาหลายคิด,ดจะคิดว่ายากวันนี้เรามาพูดกันถึงปัญญาบารมีคือบารมีที่สี่ดีไม่ดีก็อาจจะยกเลิกกัะเบื้เลยเรงบารมีทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่า ถ้าถึงปัญญาบารมีแล้วก็ควรจะจบกันได้เพราะปัญญาบารมีนี่เป็นปัญญาครอบจักรวาลถ้าเรามีปัญญาเสีอันเดียวบรรดาท่านพุทตบริษัทอย่างอื่นใดทั้งหมดไม่ต้องมีก็ได้เพราะว่าปัญญานี่เหมือนกับรอยเท้าช้างรอยเท้าสัตว์ทั้งหลายที่ในป่าจะเหยียบลงไปก็เล็กกว่ารอยเท้าช้างทั้งหมด ฉะนั้นในมรดแปดองค์สมเด็จพระบรมสุขตจึงเอาสม,มาธิิคือตัวปัญญาเป็นที่ตั้งอยูต่ตัวหน้าการที่เราจะรักษาศีลได้จะมีสม,มาธิได้จะให้ทานได้จะทรงเนคขมมะบาร,รมีวิทยาบาร,รมีขันติบาร,รมีสัจจะบาร,รมีอธิฐานบาร,รมีเมตตารูเบขาบาร,รมีทั้งหมดก็อยู่ที่ตัวปัญญาตัวเดียว ก็ใสยที่เรามีปัญญาเท่านั้นเราจึงทรงได้ถ้าเราไม่มีปัญญาเราก็ทรงไม่ได้ฉะนั้นเรื่องบารมีเราจบกันตรงนี้ดีไหมจะได้ไม่ยืดยาเเกินไปจบหรือไม่จบดูเวลาก่อนบรรดาท่านพุทธบริษัท <c oughs> ปัญญาตัวนี้ก็จงจัดว่าเป็นปัญญาตัวสำคัญ แยกไว้เป็นสองปัญญาด้วยกันคือปัญญาที่เป็นโลกีกับปัญญาที่เป็นโลกุตระปัญญาที่เป็นโลกีก็รู้เรียกว่ารู้จักตัวรอดเป็นยอดดีในเรื่องการธรามากินอธตมาจะไม่พูดจะพูดแต่จะเพาะปฏิบัติเพื่อตัวรอดจากอวัยภูมิก่อน <c oughs> นี่คนที่เพามีปัญญาจริงๆ ขาเจาก็จะมองเห็นว่าการให้ทานเป็นของดีและการให้ทานเนี่ยเป็นการผูกมิตรดึงกำลังจิตของคนให้เข้ามาเป็นมิตรเป็นเพื่อนกันดีวกว่าการทำลายคนที่ให้ทานไว้เสมอนิบรรดาท่านพุทธบริษัททั้งหลายไปที่ไหนย่อมเป็นที่รักของบุคคลผู้ให้ทาน เว้นไว้แต่คนที่มีสันดานเยี่ยงเทวทัตเท่านั้นก็มีอยู่ในโลกนี้ไม่น้อยเหมือนกันถ้าเป็นอย่างนั้นคนประเภทนี้มีแต่ความอากตตันยูไม่รู้คุณคนเราก็ต้องใช้ปัญญาหลีกเลี่ยงเสียถือว่าเป็นเรื่องธรรมดาธรรมดาเราจะยกยอดกันมาว่านี่เป็นกฎคงกรรมเพราะเราโง่เกิดมาในโลก คำว่าโลกแปลว,ว่ามีอันที่จะต้องชิบหายไปไม่มีอะไรเป็นการทรงตัวเอาแน่นอนกันไม่ได้จากนี้คนที่มีปัญญาจริงๆจะได้คิดว่าการให้ทานเป็นการสงเคราะห์เขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณก็ช่างเรามีความสมบายใจเพราะการให้ทานก็แล้วกันอย่างนี้เรียกว่าปัญญาเอาตัวรอด ได้วรู้ตัวรอดเป็นยอดดีนี่คนที่มีปัญญาก็ทราบโดยว่าศีลเป็นของดีเพราะปกติเรามีความต้องการความสุขในด้านไหนก็ด้านที่เรียกว่าไม่ต้องการให้ใครเข้ามาทําร้ายเรามันลักมาขโมยยื้อแย่งทรัพย์สมบัติของเรามายื้อแย่งความรักเรามาโกหกหมดเท็จเราให้เราไม่ต้องการความเป็นบ้า <c oughs> ถ้าเราทรงศีลไว้เราก็จะพ้นจากเหตุทั้งหมดทั้งหลายเหล่านี้และคนทั้งหมดรักษาได้ทุกคนก็จะมีความสุขพละยิ่งไปกว่านั้นตัวปัญญาก็มองเห็นว่าถ้าเราทรงศีลบริสุทธิ์แล้วอบายภูมิเราไม่ไปตายเรามีความสุขนี่เรียกว่าปัญญาขั้นรักษาตัวรอดเป็นยอดดีมาในเนคธรรมบารมีคือการระงับนิวรธายังไม่ตัด ต้งนี้ก็เพราะว่าเพื่อทําจิตใจของเราให้มีความสุขทำอารมณ์จิตให้เยือกเย็น่อ <c oughs> จิตมีความสุขจิตมีเยือกเย็นก็เป็นที่พอใจของเราคนมีปัญญาจึงจะทรงในคธรรมบารมีได้เห็นว่าเนคธรรมบารมีเป็นของดีส่วนวิริยะบารมีปัญญาก็มองเห็น ว่าจิตใจของเรามันซามอยู่เป็นปกติเราก็ต้องฝืนอารมณ์ข่มจิตใช้ความภาคเพียรที่จิตมันจะไหลลงต่ำแล้วก็ดันขึ้นมาสูงจิตจะลงไปหาความชั่วแล้วก็พยายามดันจะหาความดีต้องมีความเพียรนี่มีปัญญาเถ้าตัวเดียวปัญญาเห็นว่าความเพียรในการที่กั้นจิตไม่ไปสู่ความชัว่วให้ทรงตัวไว้ในความดีเป็นของดี จึงทรงวิทยาบำมระบารมีไว้เป็นปกติใช้ปัญญาเป็นเครื่องพิจารณากรรมที่เราทำทำด้วยกายกรรมวิจีกรรมมโนกรรมมันก็เหมือนกันใช้ปัญญาพิจารณาก่อนแล้วจึงทาว่ามันดีหรือมันชั่ว <c oughs> นี่มีปัญญาตัวเดียวมันก็พอแล้วนี่บรรดาท่านพุทธบริษัทเขาเรียกว่าบาร,รมีครอบจักรวาล สำหรับด้านคันติความอดทนต่ออารมณ์ที่เราไม่พอใจจะเป็นความทุกข์ความกระทบก,กระเทือนเกิดทางกายและทางใจก็ช่างเราทรงคันติความอดทนไว้เพราะเราเชื่อองค์สมเด็จพระจอมไตรว่าถ้าเราอดทนเขาไว้ไม่ปล่อยให้จิตใจมันไหลไปสู่ความชั่ว ไม่มัวเมาในขันห้ามากเกินไปองค์สมเด็จพระจอมไตรกล่าวว่าท่านผู้นั้นมีสุขท่าในชาติปัจจุบันและสัมปรายภพบปัญญาก็จะมองเห็นได้ชัดแต่ก็าด่าเรามาเราก็ด่าเข้าไปเรื่องการด่ามันก็ไม่จบถ้าเขาด่าเรามาเรานิ่งเสียการด่ามันก็จบถ้าคนด่ามันเหนื่อยไปเองนี่ยกตัวอย่างให้เห็นง่ายๆ ไม่มีปัญญาแล้วด้านสัจจะบารมีก็ครบทนเต็มกําลังใจเพราะอะไรเพราะเราเป็นคนฉลาดใช้ปัญญาพิจารณาดูแล้วว่าสิ่งใดมันดีสิ่งใดมันชั่ว <c oughs> อะไรก็ตามเป็นเหตุของความชั่วเราตั้งใจไว้แล้วมีสัจจะเราจะทรงความจริงไม่ว่าความชั่วเราจะไม่ทำให้มายุ่งกับใจของเรา นี่คนปัญญาก็ใช้ปัญญาพิจารณาว่าอะไรมันเป็นจุดหมายของความชช่วหรือความดีไม่เห็นว่าสิ่งนี้เป็นของดีแน่แล้วก็ตั้งใจตั้งสัจจะไว้ว่าเราจะไม่ยอมละความดีตัวนี้เป็นสัจธรรมเย่ทรงทานทรงฉินทรงเนคธรรมะเขาไว้มันเป็นผลของความสุขแล้วก็มีความจริงไว้เฉพาะเท่านี้เท่านั้น เนี่ยสายปัญญาเท่านั้นเป็นตัวเป็นตัวควบคุมแล้วมาอดิฐานะบารมีเราตั้งใจเข้าไว้แล้วนี้ว่าเราจะไม่ยอมทําจิตใจของเราให้ไปโศอ์โศวความชั่วเราจะไม่ยอมให้จิตของเราเคลื่อนคลายเคลื่อนไปจางจากหลักทองจิตที่เราปักเอาไว้เราปักไว้ตรงไหนเราปักไว้ว่าหนึ่งเราจะเป็นผู้มีศีลบริสุทธิ เราจใจทานเป็นปกติเราจะมีเมตตาอยู่เสมอเราจะไม่มวมเมาหรือไม่ยอมเป็นท่ายของนิวรณ์ทั้งห้ารายการในด้านเนคขมะบรมีอารมณ์ตัวนี้ปักไว้ตรงไม่ยอมขยับขยื่อนเหมือนก็หลักที่ปักแน่นแล้วอย่างนี้ก็ชีว่าเราเป็นสาวกพระองค์สมเด็จพระบัณฑิแก้วแต่ต้องอาศัยปัญญาเข้าควบคุม นี่สิ่งนื่งหลายเหล่านี้จะมีได้ก็เพราะอาศัยปัญญาเข้าขุมมาตัวเมตตาบรรดาท่านพุทธบริษัทถ้าว่าเราขาดปัญญาสิต,ตัวเดียวเมตตาก็ทรงอยู่ไม่ได้ทั้งนี้เพราะอะไรเพราะว่าการที่เราเมตตาในเขาแต่บางทีเมว่าหลายหลาย่าวอาจจะมีเป็นจํานวนมากที่เรากลายไปพบกับคนอกตัญญูที่ไม่รู้คุณคน ไม่รู้อะไรมันเป็นปัจจัยของความดีหรือความชั่วเมื่อตายเขาแล้วเขากลับอากตันอยู่สนนนองตอบด้วยความโหดร้ายแต่ถ้าว่าสายคนที่มีปัญญาเท่านั้นบรรดาท่านพุทธบริษัททางลหน,นจะถือว่านี่มันเป็นโลก,กธรรมดา <c oughs> นินทาเบนสังสาความสุขความทุกข์มันเป็นเรื่องธรรมดาของชาวโลก ที่เราทำไมเกิดมาก็ทบกระทั้งเพรกับคนที่หาความดีไม่ได้ไม่รู้จักคุณคนทำความดีมองไม่เห็นความดีก็เพราะอาศัยเราโง่คนที่มีปัญญาเขาไม่โทษคนอื่นเขาโทษตัวเองว่าเพราะอาศัยเราโง่มาในชาติก่อนในการก่อนเราไม่ส่งความดีเข้าไว้เราไม่แสวงหาความฉลาด เราจึงได้ตกมาเป็นทาสของกิเลสตัณหาอุปาทานและกุศลกรรมต้องกลับมาเกิดใหม่นี่คนที่มีปัญญาเขาคิดอย่างนี้แทนที่จะไปเจ็บใจคนที่สร้างความไม่ดีเป็นอกตันญยูไม่รู้คนคน <c oughs> มีจิตประกอบไปด้วยอกุศลแทนที่เขาจะคิดอย่างนั้นบรรดาท่านพุทธบริษัทเขาไม่คิดคนที่มีปัญญานีไม่คิดอย่างนั้นมาโทษตัวเองว่าเราไปโง่เกินไป ถ้าเราฉลาดเชื่อคําสั่งสอนขององค์สมเด็จพระจอมไตรเราไปนิพพานเสร็จแล้วมันจะมีอะไรระบ,บร,รรดาท่านพทธบริษัท <c oughs> มันก็ไม่มีอะไรอีกสําหรับด้านอุบเบกขาบร,รมีนี่ใช้ปัญญาเขาควบคุมคุมจิตใจขเขาเหล่านี้เฉยเข้าไว้อะไรที่มันเกิดขึ้นผิดธรรมผิดวินัยแล้วเป็นไปเพื่อความทุกข์จิตใจจะหาความสุขไม่ได้ถ้าเราไปเกาะ แล้วก็ใช้ปัญญามาเป็นเครื่องพิจารณาว่าแล้วนี่ว่าเราอยู่ในโลกถ้าเราหมุนไปตามนั้นเราไม่วางเฉยเสียไม่ทรงตัวเฉยเข้าไว้จิตใจก็จะประกอบไปได้วยอกุศลการที่เราต้องการปฏิบัติตามกระแสประสัตธรรมเทศนาขององค์สมเด็จพระทศพลต้องการเป็นประโสนดาสีทาคานาคารหันมันจะเป็นได้อย่างไง และเมื่อมีอะไรที่ไม่ชอบใจไม่ถูกใจก็ถือว่าช่างเถอะตามเดิมวางเฉยเข้าไว้นี่ปัญญาที่ฉันใช้แบบนี้ท่านบรรดาท่านพุทธบริษัทแ่ไหน,ไหนเป็นปัญญาที่รู้จักรักษาตัวรอดเป็นยอดดีเท่านั้น <c oughs> ยังไม่พ้นอำนาจกิเลสตัณหาอุปาแทานและกละกศลกรรม ตอนนี้เราไม่ใช้ปัญญาเบื้องสูงกันเอาเป็นตัวจบพูดกันง่ายๆนี่จบบารมีกันเส้นเลยคนดีจะได้ไม่พูดกันเลอะเทอะไปไม่จบบารมีกันเส้นเลยปัญญาใช้ทานบารมีเราใช้ในด้านไหน <c oughs> <c oughs> การที่เราจะให้ทานบรรดาท่านพุทธบริษัทท่านหลายเท่าเรามีปัญญาปัญญาของเราเต็ม แล้วก็คิดอย่างเดียวไม่ใช่ว่าเราจะสงเคราะห์คนอื่นการให้ทานเราสงเคราะห์ตัวเราเองสงเคราะห์ตรงไหนละบรรดาท่านพุทธบริษัทสงเคราะห์ตนที่เราให้ทานเราตัดโลภะความโลภเพราะความโลภมันเป็นลากเงาของอิเลสถ้าเราเป็นท่ายของความโลภเราก็ต้องเกิดมามีความทุกข์ นี่ให้เป็นแล้วคนเขาจะรู้คุณเราหรือไม่รู้คุณช่างเขาเขาจะเห็นว่าเราดีแล้วเราชั่วไม่สําคัญเราให้เพื่อทําลายความชั่วที่มันจมอยู่ในส้นดายของเราให้มันหมดไปคือความโลภหรือว่ามัจฉริยะความดนันนีนั่นเหนียวเมื <c oughs> ่อความโลภไม่มีสตัวเดียวความเบาใจมันก็เกิดลอยตัวได้แล้วบรรดาท่านาพุทธบริษัท เราเป็นคนใกล้พระนิพพานเต็มทีนี่ปัญญาเขาใช้กันอย่างนี้นี่ตอนที่เรามารักษาศีลรักษาเพื่ออะไรกันการไลีสาวศีลน,นั้นมันเป็นพื้นฐานที่เราจะให้แต่เราเข้าถึงซึ่งพรนิพพานเพราะเป็นบันไดขั้นที่สองที่เรานํามาเป็นการงับนันโทสะกับอะไรพยาบาท นี่ทำลายอารมณ์ชั่วความบุ่นมายคนใจความเล่าร้อยคนใจความโหดร้ายคนใจนี่การรักษาศีลนิบรรดาท่านพุทธบริษัทธ์แหลายเราไม่รักษาเพื่อความโลกเพื่อให้ใครเข้ามาบูชาไม่ต้องการในคนเข้ามาบูชาไม่ต้องการให้เข,ของขามาสรรเสริญใครก็จะบูชาใครจะสรรเสริญเราหรือไม่ไม่สําคัญ เรารักษาศินนี้นั้นเราต้องการอย่างเดียวคือแงะรากฐานเขาโลภะให้พินาศไปเรายังขุดรากไม่ได้ก็ไม่เป็นไรตัดต้นโค่นต้นลงมาใช้ได้มันเหลือได้ต่อต่อไปก็ใช้ปัญญาพิจารณาในด้านวิปัสสนาญาณระคันห้าให้หมดเป็นอันว้ตัวแห่งความโลภความโกรธมันก็จะสิ้นรากสิ้นเงาสิ้นโคนมันไป นี่ใช้บัญญาตัวนี้เข้ามาพิจารณาเรื่องการรักษาศินต้องคุมศินให้บริสุทธิ์คือไม่ทําเองไม่ให้คนอื่นเขาทาลายไม่ยินดีเมื่อทําลายแล้วเมื่อคนอื่นเขาทาลายแล้วนี่ใช้บัญญาพิจารณาตัวเดียวมาตอนเนกธรรมบารมีตอนเทวบทเป็นตัวตัดฉากต,ตอนนี้มีอะไราการมาฉันทะเราระง,งับไปได้อำน,นาจอสุป,ปรกรรมฐานกับกายจคตานุนสติ กดคอมันเขไว้แล้วก็ห้ามหันมันด้วยอำน,นาจของปัญญาพิจารณาว่ากามายุณห้ามมีกายเป็นตัวนำแล้วพอใจในกายแล้วพิจารณาดูในกายว่ามันสกปรกแล้วเอามันไว้ทำไมนอกจากจะสกปรกแล้วมันยังทำลายจิตใจของเราด้วยแล้วมันก็ไม่ช่วยให้เรามีความสุขเป็นปัจจัยให้เกิดความทุกข์โยนทิ้งมันไปเส้นเลย ขึ้นชื่อว่าร่างกายที่ประกอบไปด้วยขันห้าแบบนี้จะไม่มีสําหรับเราต่อไปเลิกคบกันไปเลิกติดใจในกายไม่ว่ากายของใครทั้งหมดนี่เนคคามะบรมีที่เขาใช้กันด้วยอำนาจเขาปัญญาเขาใช้ตัวนี้นี่มันเป็นของไม่อยากทำใจให้มันเต็มคำว่าเต็มระยะมันบกพร่องรายจิตอื่นมันเข้ามายุ่งอารมณ์อื่นมันเข้ามายุ่ง ทำอารมณ์ให้มันเต็มให้มันเป็นปกติคิดอยู่อย่างนี้ตลอดเวลาการเป็นอรหันต์เป็นของไม่ยากอัน <c oughs> นี้ตัวปัญญาไม่ต้องมาพูดกันมันไล่เบี้ยอย่างอื่นต่อไปเอาปัญญาเข้าไปใช้ในวิทยะความเพียรอีกตอนนี้เพียรตรงไหนเทียนตัดสังโยกสิบประการให้พินาศไปใช้สก,กาญะทิฏฐิตัวเดียวเข้าประหัตประหาร พิจรารณาว่าถัพภาพร่างกายนี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่ของเราเราไม่มีในร่างกายร่างกายไม่มีในเราในเมื่อมันไม่เป็นเราไม่เป็นของเราที่อย่างเดียวแลสิ่งอืน่นทั้งหลายในโลกมีอะไรเป็นของเราอีกนี่ต้องใช้ความเพียรวิริยะเอาปัญญาเข้ามาจับใช้ความเพียรให้มีประโยชน์อย่าเอาความเพียรไปประกอบสิ่งที่เป็นโทษเข้ามาโยกไม่เอา นี่ปัญญาตัวนี้เป็นปัญญาที่เป็นปรมัตธรรมรมีจับความเพียรตัวนี้ก็มายึดสังโยกเป็นสําคัญทําลายให้พินาศไปโยนร่างกายคือขันห้าทิ้งเส้นได้แล้วอย่างอื่นไม่เหลือบรรดาท่านพุทธบริษัทหาความเหลือไม่ได้ความเป็นลรหันปรากฏกันตอนนี้อย่าไปคุยกันทาไมเรื่องพระโสดาบันมันเป็นของง,ง่ายๆของเล็กๆของเด็กๆนี่ ง่ายเกินไปนี่ถ้าเราใช้ปัญญาในด้านคันติบารมีความอดทนอดใจเขาก็อดทนก็ไว้ว่าอารมณ์อันใดที่มันเป็นอุปกิเล็กิเลสเล็กก็ดีกิเลสใหญ่ก็ดีเรื่องความไม่มีที่มันจะเข้ามายับยั้งมันด้วยอำนาจคันติบารมีวิยญาบารมีท้าทางวิ่งหนีแต่บังเอิญมันจะโกรธทันยั้งมันเขาไว้ไม่ยอมให้มันเข้ามายุ่งในใจ อดทนอดกลั้นไม่ยอมหวั่นไหวไปตามเอิมน่ายของกิเลสมีความรักความโลภความโกรธความหลงเป็นตน้นยันมันเดอมหน่ายขันติมันจะเข้าประตูเฉยถ้าไม่เปิดยอมรับมันนีแล้วเมื่อเราไม่เปิดประตูยอมรับมันมันจะมาได้ยังไงจะเข้าได้เลยเมื่อเดินวนมาวนไปวนไปวนมาเข้าไม่ได้มันก็กลับไปเอง นี่ปัญญาต้องใช้ความเฉียบขาดหรือว,ว่าถ้าเราทรงความอดทนไม่ได้เราตายเสียดีกว่านี่ปัญญาเป็นปัญญาตัวสุดท้ายบารมียกย่อยกันมาแค่นี้นี่มาด้านสัจจะบารมีความจริงใจใช้ปัญญาควบคุมความจริงเข้าไว้เราเลือกไว้แล้วในสิ่งนี้มันเป็นของดีของเลว เลือกเอาความของดีเข้าไว้ทรงแต่ความจริงว่าเราจะค้นคว้าหาแต่ความดีเท่านั้นทำรายสกายติคือร่างกายให้พินาศไปตัดเมื่อร่างกายไม่เป็นที่ไม่พอใจของเราความโลภมันก็ไม่มีความโกรธมันก็ไม่มีความหลงมันก็ไม่มีไอตัวที่หลงใหญ่ก็คือหลงกายว่าเป็นเราเป็นของเรานี่แหละมันก็เลยหลงตัวอื่นต่อไป นี่เราทรงสัจจะเข้าไว้ะวะ่าเราจะจริงคือการทําลายกิเลสทั้งสามระการให้บินาฏไปด้ดยอานาจของอริยสัจตอน <c oughs> นี้มาดิฐานาและบารมีเราตั้งใจไว้โดยเฉพาะว่าเราต้องการพระนิพพานอย่างอื่นไม่ไปใครจะไม่ยกยอปอบปั้นยังไงเราไม่เอาเพราะว่าเราเป็นสาวกขององค์สมเด็จไปจอมไตรพระผู้มีพระภาคเจ้าพระพุทธเจ้าท่านดีกว่าเราเป็นกษัตริย์ แล้วก็มีทรัพย์สมบัติมากมีความมีปัญญาทุกอย่างทุกอื่นสมบูรณ์บริบูรณ์พระองค์ยังไม่หลงตั้งใจเฉพาะพระนิพพานเป็นอารมณ์แล้วก็ไปจริงๆในเมื่อเราเป็น,เป,นเป็นพุทธบริษัทชายหญิงของพระพุทธเจา้านี่ในเมื่อพระองค์ทิ้งอย่างอื่นได้แล้วก็ทิ้งเราจะเก็บมันไว้ทําไม <c oughs> เราก็ตั้งใจตรงเฉพาะพระนิพพานใครจะชวนไปทางไหนฉันไม่ยอมไปไปที่เดียวคือพระนิพพานเท่านั้นตั้งใจไว้โดยเฉพาะทำอะไรนิดทำอะไรหน่อยเราทำเพื่อพระนิพพานมีคนที่มีปัญญาเขาใช่อย่างนี้ปัญญาเป็นบาร,รมีครอบจัก,กรวาลน,นี่บอกแล้วพระองค์สมเด็จพระบาทฑิตแกบอกว่าจงมีเมตตาเป็นปกติเมตตานี่เป็นตัวยืนสำคัญมั่นดาท่านพุทธบริษัททุกท่าน เลี้ยงทั้งทานเลี้ยงทั้งศีลเลี้ยงทั้งมีปเนนาาัเสนาญาณาะเมตตาแบบการที่สร้างอารมณ์ใจให้เยือกเย็นไม่มีกังวลในอย่างอื่นมีจิตคิดอย่างเดียวคือเมตสงเคราะห์รักคนอื่นสงสารคนอื่นเตรงว่าเขาจะมีทุกข์เราไม่ต้องการยัดเยียดความทุกข์ให้แก่บุคคลอื่นต้องการอย่างเดียวยัดเยียดความสุขให้แก่เขาด้วยอำนาจของเมตตา แล้วก็ใช้ปัญญาเข้ามาพิจารณาว่าการที่เมตตานี่เราไม่ได้ติดในเขาเราสงเคราะห์เขาข้ามฝากคือพ้นจากบวงทุกข์ไปได้ชั่วขณะหรอจะตลอดกายก็ตามใจนี่มันเป็นเรื่องของเขาเราจะไปผูกพันช่วยแล้วเขาปฏิบัติได้หรือไม่ได้นี่มันเรื่องของเขานี่มันก็ของไม่ยาก ถ้ามีปัญญาเข้ามาพิจารณาและเมตตามันก็ไม่สลายตัวมันส่งตัวมันเต็มมันอิ่มบริบูรณ์ใช้ปัญญาตัวเดียวบรรดาท่านพุทธบริษัทสําหรับอุเบกขาบารบมีตัวนี้ขั้นสูงอุเบกขาเนี่แปลว่าความวางเฉยต้องใช้เป็นสังขารุปเปกขาญาณคือวางเฉยในสังขารคือร่างกายมันแยเป็นอะไรก็ช่างของมัน โลกทั้งโลกทรัพย์สินนั่นไหลมันจะเป็นอะไรก็ช่างของมันร่างกายมันป่วยจะตายมีทุกขเวทนาสาหัสเราเป็นสาวกองค์สมเด็จพระทรงเสวัด์จะไปแยแสอะไรกับมันแช่งมันมันอยากป่วยเชิญมันป่วยไปมันอยากตายเชิญมันตายไปตัดตัวนี้ได้มันก็มีความสุข เราเฉยก็ไว้เพราะเรารู้อยู่แล้วว่าแต่ภาพแรงกายหรือว่าขันห้านี่มันไม่ใช่เรามันไม่ใช่กองเราเราไม่มีในขันห้าขันห้าไม่มีในเราปัญญาเขาใช่อย่างนี้บรรดาท่านพุทธบริษัทเนื่องว่าถ้าเราใช้กันให้ถูกเสีอย่างเดียวมันก็ไม่มีอะไรที่มันจะไม่ถูกเมื่อใช่ถูกแล้วมันก็มีความสุขความสุขมันมีตรงไหนอันนี้จะอธิบายให้ฟัง ตัวอย่างมาองค์สมเด็จพระสัมมาสัมพุทธเจ้ายัางทรงพราชนอยู่ในขณะน,นั้นองค์สมเด็จพระบรมครูพระองค์ทรงทราบชัดว่าสาวกขององค์สมเด็จพระงสวัสมีนามาพระอสัชชิซึ่งเป็นอาหารหันต์สมัยแรกสุด <c oughs> กำลังป่วยไข้ไม่สบาย ในเวลาเดียวกันนั่นเององค์สมเด็จพระจอมไตรประทับอยู่มีพระขมกราบโทลว่าพระสัชชิเวลานี้ป่วยหนักมีทุกขเวทนามากพระสัชชิขอร้องให้องค์สมเด็จพระผู้มีพระภาคไปแสดงไปโปรดพระพุทธเจ้าก็ไปเวลาที่พระพุทธเจ้าเสด็จถึงแล้วพระสัชชิกราบโทนถามพระองค์สมเด็จพระจอมไตร ว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีแล้วนี้พระคุณเจ้าข้าเข้าใจว่าจะสิ้นความดีเสร็จแล้วองค์สมเด็จพระบัณฑิตแควถามว่ามันเป็นยังไงอัจฉริราชฉิก็ทูลตอบว่าเวลานี้ทุกขเวทนาแม่ครอบงำข้าพระพุทธเจ้าจัดองค์สมเด็จพระทรงสวัสดิ์จึงถามว่าอัจฉริเธอระงับกายสสงขัรไม่อยู่หรือ ท่านพระอาสชิก็ตอบว่าไม่อยู่พระเจ้าข่า <c oughs> สมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้ตรัสถามว่าอาสชิเธอเห็นว่าขันห้าคือว่ารูปเปรนาสัญญาสังขารมิยานเป็นของเธอหรือพระอาสชิก็กราบทูลว่าไม่ใช่พระเจ้าค่าดถดูดว่าเธอเห็นว่ารูปเวรนาสัญญาสังขารนั้นวิญญาณมันเป็นเธอ พระอาทิก็ต่อทูลตอบว่าไม่ใช่พระเจ้าค่ะเมื่อองค์สมเด็จพระบรมาศาสดาจึงได้ตัดว่าอาทัชชิที่เธอป่วยในคราวนี้ความจริงก่อนที่พระพุทธเจ้าจะตัดเพราะอาทัชชิก็กราบทูลว่าความดีที่ข้าพระพุทธเจ้ามีไว้คงจะสลายตัวใชแล้วองค์สมเด็จพระบรทิพย์แก้วจึงได้ทรงตรัสถามแบบนั้นเมื่อพระอาทิตยตัด ทูลทา้าทูลตอบองค์สมเด็จพระบิชิตมานแล้วองค์สมเด็จพระบาทีิแก้วจึงได้มีพระพุทธฎีกาแต่ว่าอาสัจฉิความดีของเธอยังไม่สิ้นไปความตีของเธอยังทรงอยู่เธอยังรักษาความดีไว้ได้เป็นปกติความดีใดๆทีเ่เธอเคยได้จากคำสอนของแต่ถาคดไว้เสี่งนั้นยังครบทนบริบูรณ์ พราะเธอยังมองว่ายังมีความเห็นว่าอัตภาพร่างกายคือขันห้าได้ก็รูปเวทนาสัญญาสังขารมิญญาณอันไม่ใช่เธอไม่ใช่ของเธอเธอยังไม่มีนัขน 5, ขันห้าขันห้าไม่มีในเธอฉะนั้นความดีข้อนี้ยังปรากฏนรบรรดาท่านพุทธบริษัทตัวนี้เขาเรียกว่าสังขารุปเปขาญาณคือมียาณเป็นเครื่องวางเฉยในสังขารคือขันห้าได้แก่ร่างกาย ที่เราเรียกกันว่าเบิขาบาร,รมีถ้าเราทรงได้เพียงนี้บรรดาท่านพระธบริสัททันลายขึ้นเชื่อว่าความดีของท่านทั้งหลายจะไม่หมดไปทั้งนี้เพราะอะไรก็เพราะว่าท่านทั้งหลายยังทรงความดีตามที่องค์สมเด็จพระจอมไตรบรมศาสนาสัมมาสัมพุตธเจ้าสอนไว้เป็นอันว่าท่านทั้งหลายมีปัญญาครบถ้วนเต็มครบถ้วนบริบูรณ์คือว่ามีปัญญาเต็มมีบาร,รมีในด้านนี้เต็ม ถ้าบัญญาบาร,รมีเต็มท่าบาร,รมีเดียวบรรดาท่านพระตุบริษัทบาร,รมีอื่นก็เต็มไปด้วยช่วยให้เราทั้งหลายพ้นจากความทุกข์มีแต่ความสุขกล่าวคือเข้าถึงอรหัตผลเป็นพระอริยะบุคคลในพระพุทธศาสนาที่เรียกกามว่าเข้าถึงปนิพาน์เอาบรรดาท่านพรทธบริษัททุกท่าน สำหรับวันนี้ก็ขอยุติไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดิ์พิพัฒนะมงคลสมบูรณ์พลนผลจงทราบว่าบาร,รมีสิบราการที่องค์สมเด็จพระทศพลกล่าวมาแล้วชั้นใดอัตมายพูดจบแล้วในด้านปัญญาบาร,รมีก็ขอยุติเรื่องบาร,รมีไว้แต่เพียงเท่านี้ขอความสุขสวัสดีจงมีแดบ่บรรดาท่านพุทธบริษัทผู้รับฟังทุกท่านสวัสดี